ตรงนี้รับชมข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบสี่นาฬิกาครับ มีการเปิดตัวแผน Connect Thailand การใช้เทคโนโลยีกับภาคธุรกิจและการดำเนินชีวิต เปิดตัวในพื้นที่ Sky Space บริเวณชั้นหนึ่ง ของอาคาร เอ เอ Capital รัชดาภิเษกเป็นสำนักงานอัจฉริยะ ใช้ระบบเทคโนโลยีหลายรูปแบบในพื้นที่ เช่นระบบตรวจจับใบหน้าสำหรับการเข้าออกอาคาร ห้องปฏิบัติการด้านความปลอดภัยอัจฉริยะ ปัญญาประดิษฐ์ ยกระดับให้ภาคธุรกิจนั้นเข้าถึงเทคโนโลยีได้มากขึ้น
วันนี้ต้องบอกว่า Sky ไอ ซี ที เองเนี่ยเราเป็น Tech Company เราวาง vision ไว้นะครับว่าเราต้องการที่จะนำเทคโนโลยีครับมาขับเคลื่อนประเทศนะครับมาพัฒนาสังคมไทยให้ดียิ่งขึ้นครับ วันนี้ต้องบอกว่า
รับชมรายการที่น่าสนใจกันต่อเลยครับ